กลตัวนี้นะครับดูเผินๆมันจะเสมอนะครับ ตำแหน่งเบี้ยเท่าๆกันนะครับก็ถือเป็นสุดยอดกลอีกคนหนึ่งนะครับ แต่เดินจริงๆไม่เสมอนะครับ เนื่องจากนะครับ ก็แลกไม่ได้นะครับแลกก็จะกักกันพอดี นะครับ ก็เข้ากินไม่ได้นะครับ มาถอยออกมาไม่ได้นะครับ ก็ขยับวัด อยู่อย่างนี้นะครับ ไล่อีกที นะครับก็ ต้องเดินให้กินแล้วครับ นะครับ ก็ ดำก็เอาชนะไปได้ด้วยรูปแบบเช่นนี้นะครับ